Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เอมมี่จะมาสอนใช้ฟังก์ชัน Key Mapping ของ UgPhone สำหรับคนมีคอม แต่มือถือเล่นเกมกระตุก จะเป็นไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่น เราต้องโหลดแอป UgPhone กันก่อน เข้าไปที่เว็บไซต์ แล้วกดดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุด จากนั้นติดตั้งให้เรียบร้อย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เปิดแอปขึ้นมา แล้วล็อกอินด้วยบัญชีของคนดู จากนั้นก็ติดตั้ง Free Fire ได้เลย ระหว่างรอติดตั้ง หนูจะมาอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชัน Key Mapping UgPhone รองรับการตั้งค่าปุ่มควบคุมแบบ Key Mapping ซึ่งช่วยให้เล่นเหมือนบนมือถือ แต่แม่นกว่าเพราะใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดในการควบคุม มาดูกันว่าต้องตั้งค่ายังไง เมื่อเซตปุ่มเสร็จแล้ว กดบันทึก แล้วไป test กัน
Double kill.
โอเคค่ะ วันนี้เราสอนตั้งค่า UgPhone เล่น Free Fire แบบลื่นๆไปครบแล้ว ตั้งแต่ติดตั้ง ตั้งค่าปุ่ม ใครที่ลองแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ